สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง soicex นะครับ ตอนนี้เราก็อยู่ในเกม Anime Dimension Simulator นะฮะ Roblox ของเรานะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับลูฟี่ที่นอนจุ้มปุ๊นะฮะ นอนแบบลอยตุ๊บป่องตุ๊บป่องจุ้มปุ๊กันอยู่นะฮะ จุ้มปุ๊แบบเต็งๆไป ก็หลังจากที่ห่างหายไปเนิ่นนาน ไม่ได้ทำอัปเดตมาหลาย patch เลยนะ เพราะว่าเพิ่งจะติดเน็ตแล้วก็พอได้ติดเน็ตปั๊บนะฮะ แล้วก็อัพ patch ปั๊บนะ ก็ได้เข้าไปลองเล่นมานิดหน่อย แล้วยังไม่ได้อัดคลิปนะฮะว่ามี patch อะไรมาบ้าง หลายๆคนก็น่าจะรู้กันหมดแล้วนะว่า อ่า patch ล่าสุดมันมีอะไรมาบ้างนะ ตัวตึงตัวอวยเรานะ ตึงหรือเปล่าไม่รู้นะ แต่ที่แน่ตัวอวยนะฮะแลกมาแล้วนะลูฟี่นะฮะ ตัวอวยแบบ สามร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่ต้องแบบรีวงรีวิว ไม่ต้องเข้าไปดูสกง skill ก่อนซื้อมาก่อนเลยนะฮะ เพราะว่า เอ เอ เอฟ เค ใน patch ใหม่นะ ที่มันสามารถ เอ เอฟ เค เอา raid token ได้นั่นเองนะฮะ เอ เอฟ เค รอยาวๆไปลูฟี่มาก็จัดมาเลยแล้วกันนะ ตอนนี้กำลังจะเก็บเอาอันนี้อยู่นะฮะ เครื่องประดับของมันนะ ดีไม่ดีไม่รู้นะฮะ ยังไม่รู้หรอกเพราะยังไม่มี แต่ว่าเราจะแลกแน่นอนนะฮะ เราจะแลกแน่นอน เพราะว่ามันคือตัวอวยของเรานะฮะ มาเราพูดเยอะพูดมากกันไปสักพักละมาเรามาดูกันดีกว่าว่า patch ใหม่มีอะไรมาบ้างนะฮะสำหรับใครที่รู้ไปแล้วก็ก็รู้ไปสำหรับใครที่ไม่รู้ก็มาฟังทางนี้นะฮะว่ามันมีอะไรมาใหม่บ้างนะครับ โอเค อันดับแรกก็ boss rush ไม่มีอะไรมาเลยนะฮะ ถ้าจะดูตรงโน้ตก็อ่าอ๋อ raid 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 เก่าจะออกไปวันที่ ยี่สิบเจ็ด นะฮะ แล้วก็เพิ่ม raid ลูฟี่มานะฮะเนาะ New Limited Character อ่ามีตัวละครใหม่มานะฮะ ตัวนี้คือดีไม่ดีไม่รู้แต่มันเป็น Limited แล้วก็ราคา สองพันห้าร้อย ด้วยนะฮะ ก็ซื้อไปเถอะนะฮะ มันได้แต้มสะสมแน่นอนนะฮะ ช่วงนี้ติดคุกกี้รันเกินนะฮะ Cookie Run Kingdom มาเล่นด้วยกันได้นะฮะ เออ ยังอุตส่าห์จะมาแวะขายอีกนะฮะ นี่นะฮะ สองพัน แต้มนะฮะ ลูฟี่แล้วก็ สองพัน แต้ม ถ้าวัดกันที่ point นะฮะวัดกันที่ point คือภาษีมันเท่ากันเลยนะ แต่ว่าความโหดใครโหดกว่ากันไม่รู้แต่ลูฟี่คือตัวอวย และไอ้นี่ตัว limited นะเท่ากับว่าบังคับมีทั้งสองตัวนะฮะ แค่นั้นเลยใน shop ก็มีตัวละครใหม่เป็นตัว limited มานะ อันนี้เป็นมาตั้งแต่ patch ที่แล้วแล้วพี่ไม่ได้ทำเนาะแต่ตัวนี้สามารถ drop ได้จากดันนะฮะไอตัวที่ขึ้นคำว่า new อะนะฮะไป drop จากดันก็ได้นะฮะ costume ก็มี costume มาใหม่นะ costume ลูฟี่อันนี้พี่ก็จัดแล้วนะฮะนอเพชรเหลือ ห้าสิบเอ็ด เพชรเนี่ยเตึ๊ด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 อ่ะแล้วก็เขาเพิ่งมีโค้ดมาใหม่เมื่อวานนะฮะเดี๋ยวจะขึ้นโค้ดให้ดูนะฮะอ่านี่นะฮะโค้ดใหม่เพิ่งมาเมื่อวานเลยนะโค้ดใหม่เนาะตรงนี้เอาไปใส่ได้ได้ห้าร้อยเพชรเลยนะฮะมาเรามาต่อกันดีกว่า ในส่วนของ raid ก็มีลูฟี่ขึ้นมาเนาะมี raid ลูฟี่มีตัวละครลูฟี่แล้วอันเนี้ยยังไม่ออกนะไอตัวเนี้ยสัตว์เลี้ยงลูฟี่ก็เข้ามานะมันช่วยอะไรพี่ก็ไม่รู้นะมึงจะรู้อะไรบ้างเนี่ยมึงรีวิว map เนี่ยฮัลโหล <laughs> ก็หลักๆก็น่าจะมีแค่นี้นะมีลูฟี่เข้ามาแล้วก็ dungeon เวลร้อยหกอันนี้ก็มาหลาย patch แล้วเนาะพี่อ่ามันมาตั้งแต่ที่พี่เน็ตยังไม่ดีอ่ะก็เลยไม่ได้ไม่ได้ทำรีวิวนะฮะไปเดี๋ยวเราไปดูรีวิวดีกว่าว่าลูฟี่มันเป็นยังไงอ่าก็เข้ามาในห้องซ้อมแล้วนะ ปกติคือต้องเปลี่ยน character นะแต่ว่ารอบนี้คือมีแล้วนะตัวอวยของเรานะส่วนไอ้ดาบนี่คือเครื่องประดับของพี่นะ อืมคือ <laughs> จริงๆพี่ได้พูดใน stream ไปแล้วนะมันมันมันดูไม่ไม่สมศักดิ์ศรีกับลูฟี่เท่าไหร่อ่ะไม่รู้ดิ แต่ดูไปดูมาแล้วมันก็ได้อยู่มั้งทุกคนว่าไงบ้างอ่ะลองคอมเมนต์อ่าแสดงออกความคิดเห็นทางโมเดลของลูฟี่ได้นะคือคือที่มันลอยๆอย่างงี้พี่โอเคเว้ยแต่มันมันดูไม่เป็นลูฟี่อ่ะมันมันลูฟี่เกียร์ห้านะเว้ยฮัลโหล what the fuck ลูฟี่เกียร์ห้ากู โอ้โห มา เรามาลอง skill หนึ่งหน่อยละกันนะฮะ เจ๊บ อ่า skill หนึ่ง เป็นสายฟ้านะฮะมีโอกาส ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในการ reset cooldown นะฮะแม้ในห้องซ้อมนี่ติดเก่งนะมึงอ่ะโอ้โหอันนี้เป็น skill สองนะ skill สองเป็นบาทายางยืดเอ้ยคือจริงคือจริงๆพี่มาลองแล้วอ่ะไม่อยากพูดเลยว่ะ <laughs> ไม่อยากพูดเลยอ่ะมันมันไม่ค่อยสมภาษีมัน จักรพรรดิคนใหม่เลยนะเว้ยเฮ้ยค่าหัวสามพันร้อยล้านฮัลโหลมึงทำได้แค่นี้เองเหรอ skill อ่ะ เออก็ยังดีที่เป็นอมตะนะฮะ ไอ้สอง skill แรกพี่โอเคนะพี่ว่าพี่โอเคนะแต่อี skill ที่ไม่โอเคเลยคือ skill นี้เว้ยปึ๊บ ส้นตีน ตีไกล คือลูฟี่เกียร์ห้ามันไม่มีท่าพุ่งอ่ะ มันมีแค่ skill Q เราเอาไว้พุ่งอ่ะ คือพี่ไม่โอเคตรงนี้นะฮะ skill สามมึงเปลี่ยนเป็น skill พุ่งให้กูนี่ คือแบบตึงแน่นอนลูฟี่จะเป็นตัวที่ติด meta แทนซงจินวูไปเลยเพราะเป็นตัวอวยนะแค่เป็นตัวอวยก็คือแบบ ติด meta แล้ว แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะ นะ <laughs> ไม่ดิให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยลูฟี่เกียร์ห้าเนี่ยตอนแรกนะฮะคืออวยหนักมากแต่พอแบบมาปุ๊บถ้าน้องๆผิดหวังกับ skill สามแล้วใช่ไหมนะฮะเดี๋ยวเรามาดู ulti กันดีกว่านะฮะว่าลูฟี่เกียร์ห้าเราจะใช้ ulti ยังไง นะให้ดูกว้างๆเลยนะ ปั๊บ ซูมเข้าไปแล้วก็ โอ้โห ส้นตีนยางยืด ส้นตีนยางยืดไม่ใช่ส้นตีนด้วยนะมันถือตีนตัวเองอะ <laughs> ฝ่าตีนอรหันต์ฝ่าตีนฮาคิอรหันต์ถือฝ่าตีนฮาคิอรหันต์เฉยเลยนะฮะคิดคิดว่าไงอ่ะสมกับ ลูฟี่เกียร์ห้าไหมคอมเมนต์มาได้นะพี่อยากฟังความคิดเห็นน้องๆนะว่ามันสมกับเป็นลูฟี่เกียร์ห้าหรือเปล่าเนี่ยดูท่าไม้ตายมันดิ คือมันมันมันคือท่าที่มันใช้เผด็จศึกคอกคอไดปะแต่อันนั้นคือมันไม่มีฮาคินะฮะอันนี้คือมันเคลือบฮาคิแล้วก็มีวงวงใช่ไหมถ้าจำผิดต้องขออภัยนะแต่พี่พี่จำได้ว่ามันมันใช้ฝ่าตีนอันใหญ่ๆอ่ะปราบบอสสักตัวหนึ่งอ่ะหรือว่าหมัดไม่รู้นะไม่แน่ใจนะฮะ ดูนานแล้วอ่ะแต่คือแบบมึงเป็นหมัดไฟมาอะไรกันไม่ได้เหรอเอาเอาตอนที่ อี พี ล่าสุดในอนิเมะเนี่ยที่มันต่อยไคโดแล้วไคโดแบบหงายอ่ะไอตอนที่เขาบอกว่าเป็นอนิเมะที่ดีที่สุดอีกตอนหนึ่งของการ์ตูนเรื่องวันพีซอ่ะขอหมัดนั้นไม่ได้เหรอ เท่ๆอ่ะแบบต่อยที่แบบเป็นไฟลงมาบึ้มบั้มบึ้มบั้มอะไรเงี้ย โอ้โหอันนี้อะไรอ่ะ ถ้าไม่ตายคือส้นตีนนะฮะ <laughs> คลิปนี้อย่าเรียกว่าคลิปรีวิว patch ใหม่อะไรคลิปว่าอ่าคอมเมนต์ลูฟี่ดีกว่านะฮะนะ เออคือภาพรวมแล้วมันพี่ว่ามันเล่นเล่นได้อยู่ในระดับหนึ่งแต่ว่า มันมีตัวที่เล่นดีกว่ามันเล่นเล่นง่ายกว่า แต่คือใดๆแล้วมันคือตัวอวยนะฮะ มันคือตัวอวยอ่ะ แล้วก็ทุกคนอยากมีทุกคนอยากเล่นน่ะใช่ไหมล่ะคนที่เป็นสาวกลูฟี่นะฮะใครที่เป็นสาวกวันพีซคือพี่เชื่อว่าทุกคนซื้อหรือว่าทุกคนเติมหรือว่าทุกคนฟาร์มเอามาแน่นอนนะฮะคือสัตว์เลี้ยงมันพี่ก็อยากได้นะแต่ว่าไม่รู้จะฟาร์มทันหรือเปล่านะฮะ อ่ะเดี๋ยวเราลองไปลง raid หน่อยแล้วกันไหมเปลี่ยนละคลิปนี้ไม่ใช่คลิปรีวิวนะเป็นเป็นคลิปอ่าประจานลูฟี่เกียร์ห้าใน map Anime Dimension นะฮะลงคนเดียวเลยนะฮะลงคนเดียวตึงๆไปลูฟี่ตีลูฟี่จะเป็นยังไงมาเดี๋ยวไปดูกันถ้าเครื่องประดับออกนี่คือสวยเลยนะฮะ ชึบชึบ โอ้โห skill ที สลับพึมสลับพึมลืมปิดเอฟเฟกต์ตึงๆไปนะฮะ โอ้โห โอ้โห มองไม่เห็นตัวเลยทีเดียว skill สองยังเป็นอมตะอยู่นะฮะ skill หนึ่งก็ต้องไปลุ้นเอาว่าจะติด reset cooldown หรือเปล่านะ ulti ยัดหน้าไป combo คร่าวๆที่พี่คิดได้นะคือกดหนึ่งก่อน กดหนึ่งรัวๆแล้วพอ skill หนึ่งหมดนะฮะ แล้วค่อยกด skill สามลงมาตีนะ คือ skill สองเหมือนเหมือนเป็น skill เชื่อมเนาะ แบบว่าพอ skill หนึ่งหมดแล้วก็กด skill สองแบบ ให้เรา reset เป็นอันนี้ก่อนอมตะก่อนนะเวลาเจออ่าบอสดักทางเนาะ แล้วค่อยกด skill สามมาอันนี้ตีเอานะฮะเนี่ยหนึ่งหนึ่งสแปมหนึ่งไปก่อนอ่ะหนึ่งกดต่อเนื่องไม่ได้กดสองนะฮะกดสองเสร็จปั๊บ ถ้าถ้าหนึ่งมาต่อก็กดหนึ่งไปก่อนแล้ว dash โยกไปก่อนแล้วก็ค่อย skill สามแบบ skill สามเหมือนแบบว่ามีเอาไว้แค่ตอนที่ skill หมดเนาะ skill เรา skill หนึ่งกับ skill สองเราหมดนะฮะหรือว่า ulti หมดนะฮะ ค่อย ค่อยกด skill สามมาตีธรรมดานะฮะ อันนี้คือที่หลังจากที่ไปลองเล่นมาคร่าวๆนะฮะ อุ้ยมีคนเล่น heal ด้วยขอบคุณครับ เนี่ย skill หนึ่งพี่ไม่ค่อยชอบ reset ด้วยเมื่อกี้ในห้องซ้อม reset เก่งนะ พอมาตีจริงเล่นจริงนี่แทบจะไม่ reset เลยนะฮะ เออตายตอนจบซะด้วย <laughs> มองไม่เห็น skill นะฮะ อ่าได้ตั๋วมานะ ก็ยังดีกว่าไม่ได้อะไรล่ะมั้ง โอเคสำหรับตัวละครลูฟี่ก็น่าจะมีประมาณนี้นะฮะเพื่อนๆพี่ๆน้องๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์กันได้นะว่ามันมัน โอ พี ไหมมันโหดไหม หรือมันง่อยหรือว่าเฉยๆหรือ มันเล่นไม่ได้อะไรยังไงนะ คอมเมนต์กันได้นะมาเดี๋ยวเราไปอีกตัวหนึ่งแล้วกันลูฟี่กินเวลาไปค่อนข้างจะเยอะแล้วนะ อีกตัวหนึ่งเป็นผู้หญิงถือร่มสีชมพู <laughs> เกลียดความไม่รู้จักชื่อมันแล้วก็เรียกตามที่เห็นเนี่ยเอ้ยมันร่มเป็นหอกเหรอไม่ใช่ดาบนะเอ้าไม่ใช่ดาบหรอมันถืออย่างนี้เป็นหอกปะหรือมันคือดาบแต่มันฟันนะมันไม่ได้จ้วงนะฮะหรือมันจ้วงวะชึบ ชึบมันแทงอ่ะ อ่า skill หนึ่งมี dash ด้วยนะฮะ เป็นตัว limited ที่มี dash นะรอบนี้ เฮ้ยมันมันปาวอลเลย์บอลเหรอ เออเหมือนเหมือนเหมือนปาลูกวอลเลย์บอลเลยแฮะ เออ อันนี้คือยังไงคิ้วให้แล้วก็เพิ่มความเร็วขึ้นที่เหรอ ไม่แน่ใจนะเราไปดูว่าที่ ulti หน่อยแล้วกันนะฮะ อ่า เป็นอมตะแล้วก็ปั่นนะฮะ หมุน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 เหมือนโคคุชิโบเลยนะ ตัวนี้ อะ อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ไอ้ที่มันเป็นไฟไฟนี่คือ buff buff เอเลนนะฮะสัตว์เลี้ยงเอเลนเนาะ ครับ โอเค เดี๋ยวต้องออกไปดูว่า skill สามมันช่วยอะไรนะฮะ ก็สำหรับตัวนี้พี่ว่าเป็นตัว limited ที่น่าซื้อนะ ถ้าน้องๆคนไหนที่เพิ่งมาเล่นนะฮะ ตัวนี้สามารถซื้อเล่นได้เลยฟาร์มเวลได้เลยเนาะ มันมี skill dash นะ dash เป็นอมตะด้วยนะ นี่เป็นอมตะนะฮะ เอาไว้จุกมอนได้นะ skill สองก็เอาไว้แบบเคลียร์มอนนะฮะ เวลาเล่นก็ skill หนึ่งไปก่อนแล้วก็หันมา skill เคลียร์ wave อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ skill สามก็อ่าเป็นอมตะนะ เหมือนจะเป็น buff นะ skill สามเดี๋ยวเขาออกไปดูข้างนอกนะ ถ้าไม่ตายก็ ก็ใช้ได้อะถือว่าเป็นโคคุชิโบระดับที่ยัง อ่า ยังอัปเกรดยังไม่สุดแล้วกันนะ เป็นโคคุชิโบที่ยังอัปเกรดไม่สุด อ่า skill สองก็คล้ายๆนะ แต่ว่าเป็นท่ากระโดดเนาะโคคุชิโบ skill สองมันมันปั่นเฉยๆนะอ่ะเดี๋ยวเรา เล่นให้ดูนะฮะ นี่ปุ๊บมันจะปาดแล้วก็อันนี้มันแค่ไม่กระโดดอะไอไอตัวเมื่อกี้มันกระโดดเนี่ยแต่ skill สามโคคุชิโบพุ่ง ไปอย่างนี้นะ skill หนึ่งเป็นท่าปลาขึ้นดาบออกไปนะฮะ ulti ก็หมุนอย่างนี้นะฮะอ่าคล้ายๆตัวนี้เลยนะฮะ ซึ่งตัวนี้เป็นตัวตึงที่สุดใน Boss Rush นะฮะ เนาะ โอเค เดี๋ยวขอออกไปดูว่า skill สามมันช่วยอะไรหน่อยนึงแล้วกันนะ ค่อยสรุปสำหรับตัว limited ตัวใหม่นะฮะ อ่า skill สามเหมือนเป็น buff นะฮะ บวก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ attack บวก cri แล้วก็อ่ามีเวลาให้ สิบสี่ วิออะไรอ่ะ มันคือออะไรไม่รู้นะ ตัวเล็กมากนะออะไรไม่รู้ ถ้าใครรู้ความสามารถของ skill สามก็ช่วยคอมเมนต์บอกไว้ด้วยแล้วกันนะครับ จะขอบคุณมากๆเลยนะอ่าพวกธงพวก tier พวกนี้ยังไม่ได้ทำเลย อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วสุ่มให้ลูฟี่หน่อยแล้วกันนะฮะ เจิบ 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 เจิบอ้าวโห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  ดูตรงนี้เป็น legendary กำลังจะดีใจเลยแต่ดูสภาพแล้วเป็นโกเฉยนะฮะโก อี พี เอาไปก่อนแล้วกันนะฮะไหนๆก็มันเป็นระดับ legendary แล้ว อย่างน้อยเอาลูฟี่ไปฟาร์มด่านก็ยังได้นะฮะ buff นี้เนาะเออใช้ไปก่อนนะฮะ หาต่อระดับ rare จริงๆควรเอา cri กับ cri damage นะฮะ แต่เราจะหาระดับ legendary เลยแล้วกันนะฮะ เพชรก็หมดเนาะพอเปล่าเหลือ แปดร้อย แล้วนะฮะ อือหือ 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 โอเค พอก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> เอาไปให้ตัวนี้หน่อยแล้วกันนะฮะ เจิบ เจิบ โอ้โห สองครั้งได้ epic เลยนะฮะ ดวงดีเกิน ทำไมลูฟี่ไม่ได้อย่างนี้บ้างวะ โอเค แต้มก็หมดแล้วนะ ไอ้นี่ยังไม่มี โอเค ไว้ที่หลังแล้วกันนะฮะ ก็สรุปสรุปแล้ว ความเห็นของพี่นะ ความเห็นของพี่นะครับว่าลูฟี่ตัวอวยเล่นได้นะ แต่ว่าอาจจะมีตัวอื่นที่เล่น คือถ้าใช้งานจริงเล่นแบบว่าเอาไปลงอ่าโหมด โหมด infinite จริงๆนะฮะ อาจจะต้องใช้ตัวอื่นนะ แล้วก็ถ้าแบกดันเพื่อนที่ดันเลเวลน้อยกว่านะฮะ ไม่ควรเอาลูฟี่ไป เพราะว่าลูฟี่จะจะแบกช้า เออ แต่ถ้าแบกดันตัวเองเล่นขำๆ เล่นแบบเซฟความเป็นลูฟี่เกียร์ห้าอะไรเงี้ยได้อยู่นะฮะ เนาะ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ว่ามันมันไม่ มันพี่มุมมองของพี่ พี่มองว่าลูฟี่ไม่ค่อยโหดนะฮะ ถ้าเทียบกับตัวเนี้ย ถ้าเทียบกับตัวนี้พี่ว่าตัวนี้มีภาษีมากกว่านะฮะ ในในด้านอ่าลงดันนะฮะ แต่ลูฟี่ในด้านตีบอสอาจจะมีภาษีมากกว่าตัว limited ใหม่อยู่แล้วนะฮะ เนาะ ก็สำหรับคลิปนี้น่าจะมีประมาณเพียงแค่นี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ให้กันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากๆเลยนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ ไปแล้ว ให้ตัว